ก็
ยัง
ยังไม่มีอะไร
ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเขาไม่ติดต่ออะไร
ยังไม่ติดต่อกลับมาเลย พี่ลองเล่าเหตุการณ์อีกทีนะมันเป็นยังไง
ก็ วันที่1 พฤษภาคมพี่
ครับ
ก็มีชาย3 คน
ครับ
เข้าไปหาที่ร้านผมที่ตลาดวงศกรครับ แล้วก็มีชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีขาว
ครับ
ก็เข้ามาหาผมถามบอกว่ามีซีดีโป๊ขายไหม ผมก็บอกไม่มีเขาถามว่า สืบสองเคลียร์ใคร ผมก็บอกว่า ผมไม่ได้เคลียร์ใครผมไม่ได้ขายของผิดกฎหมายผมบอก
พี่มี ต้องอนุญาต
มีหลักฐานขายของถูกต้องครับ แล้วตอนนี้ผมก็จะเดินหนีออกมาเดินผ่าตัวออกมาครับเขาก็บีบคอผมไว้
อ๋อ
ไม่ให้ผมเดินไป มึงจะไปไหน
ไม่ได้แสดงบัตรอะไร
ไม่แสดงบัตรไม่แสดงตัวว่าเป็นตำรวจ
เราล็อกคอไว้เลย
ครับล็อกคอจับคอไว้ แล้วตอนนี้ผมก็จะหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดหน้าเขาบอกเฮ้ยมึงจะควักอะไรออกมาอาวุธหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็กระโดดมาล็อกคอเลย ล็อกคอไว้แน่นเลยแล้วก็กดผมลงกับพื้น ครับผม
ใส่กุญแจมือ
ก็เขาก็เรียกให้อีกคนเอากุญแจมือมาบอกเอากุญแจมาล็อกมันไว้ว่าอย่างเงี้ย
ไพ่หลักเลย
จะล็อกแต่ไม่ได้ล็อกครับผมจับกุญแจมือไว้เหมือนในคลิปครับที่ผมดิ้นคือจับกุญแจมือไว้อยู่ไม่ยอมให้เขาล็อกครับผม แล้วก็ปั้ม
กลางตลาด
กลางตลาดครับตลาดที่วงตะกอน แล้วคนก็มามุงดูเยอะแต่ก็เป็นมีแต่ผู้หญิงเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไร
วันนี้ก็เรียกมารับทราบข้อหาอย่างเดียวใช่ไหมพี่สอบปากคำเพิ่มเติมไหม
ไม่ทราบเลยครับน่าจะรับทราบข้อกล่าวหาแต่ผมก็จะปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ข้อที่บอกว่าผมขายซีดีโป๊อะไรเงี้ยผมก็จะปฏิเสธ
แล้วพี่ขายซีดีอะไรพี่เป็นพวก
ซีดีมือสอง
เป็นมือสองพวกเพลงพวกหนัง
เพลงหนังปนๆกันนะครับแล้วแต่ลูกค้าเอามาขายให้รับซื้อมาถูกๆแล้วขายไปเงี้ยครับ
ไปแล้วของเรา
นี้หลักฐานที่ผมจะส่งให้
ครับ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 ได้ครับ ครับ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  ครับครับ ได้ถ้ามีแล้วก็
ดีแล้วนะ
คือเสร็จแล้วเนี่ยเราคงต้องปล่อยตัว
ครับ
ลูกค้าเพราะผู้ต้องหาเข้ามาพบ
ครับ ไม่มีประกันไม่มีอะไร
ไม่ต้องประกัน
คือสอบปากคำปกติ
จะปล่อยตัวชั่วคราวพอทำสำนวนเสร็จเราก็ค่อยเรียกตัวเขามาส่งให้กับ อัยการ
ตัวจริงผมไม่รู้มา
ได้ วันนี้จะ แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สอบปากคำก็อยู่ทางฝ่ายผู้ต้องหาพอใจ
ก็คือสอบปากคำทุกอย่างตั้งแต่เริ่มนั้น
ใช่
ยันจบ
ตำรวจโดยใช้กำลังพิจารณา
พี่หลง ถือมาหรือยัง